สำนึกรักบ้านเกิดพระเอกดาวรุ่งเตรียมนำเงินบริจาคให้โรงเรียนเก่าที่ต่างจังหวัดค่ะ ต้องบอกว่าหนุ่มแจม รัชตะ จัดงานครูแจมเบิร์ธเดย์ฉลองวันเกิดครบ 28 ปีค่ะ เป็นวันเกิดที่เจ้าตัวทำบุญครั้งใหญ่ครั้งแรก พร้อมเชิญชวนแฟนคลับนั้นร่วมงานมากถึง 250 คน ให้มาพบปะกันแบบใกล้ชิด ซึ่งยอดบริจาคทำบุญตอนนี้นั้นทะลุไปหลักล้าน ยอดบริจาคหนุ่มแจมจะนำไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านนาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนเก่าตอนประถมของพระเอกหนุ่มนั่นเองล่ะค่ะ ทางทีมงานต้องขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ